Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. I
เอาละครับเพราะว่าผม RLeng GiMiNG นะครับ วันนี้นะฮะเราอยู่ในเกม DragonNest 2 Evolution นะครับ วันนี้นะฮะผมก็อยู่กับตัวละครนะครับที่เป็นอาชีพ Paladin นั่นเองเนาะนะครับก็อย่างที่ก่อนหน้านี้ทำคลิปไปนะครับ ก็อันนี้เป็นการที่เราผ่านคลาส2มาแล้วได้เลือกแล้วว่าเราตัวละครที่เราเล่นเนี่ยอาชีพที่เราเล่นจะเป็นสายไหนเนาะซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ตัว Paladin นะครับในคลาส3นะครับว่าพอเป็น Paladin แล้วนะครับเล่นไปเนี่ยนะครับ เราจะเปลี่ยนสายอีกทีนะครับแล้วสายนั้นนะครับมี skill อะไรบ้างเนาะนะครับอย่างตัว Paladin เนี่ยนะครับถ้าเล่นไปเนาะนะฮะถ้าเท่าที่ผมเข้าใจเนาะจะเปลี่ยนอาชีพอีกทีตอน 80 เลย แต่ว่าตอนนี้ผมเวล 45 นะครับซึ่งเวล 45 เนี่ยจะมี skill มาให้ดูแล้วนะครับว่านะครับเวลาเราเปลี่ยนคลาส3เนี่ยจะเป็น skill อะไรบ้างเนาะนะครับแต่ความจริงแล้วเนี่ยนะครับ skill ของทั้ง2สายที่จะเปลี่ยนต่อมาเนี่ยนะครับความจริงเราอ่ะได้ลองเล่นนะครับหรือลองใช้บาง skill บ้างแล้วนะครับเพราะว่าเอาจริงเริ่มต้นมาเนาะตอนเปลี่ยนคลาส2แล้วนะครับเนี่ยเขาจะมีแยกเป็นสายๆไปเลยตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ อย่าง Guardian เนาะเขาจะแยกเป็น Guardian กับ Crusader นะครับ Guardian ก็จะเป็นทางซ้ายนะครับเนี่ยเขาจะมีพวก skill ยั่วยุนะครับ skill ทำ damage นะฮะด้วยโล่เนาะแล้วก็ skill อะไรนะครับทำลายเกราะหรือลดเกราะศัตรูเนาะแล้วก็ skill พุ่งอันนี้จะไม่ไปอยู่กับ Guardian นะครับแล้วก็ skill สะท้อนนะครับ นะฮะเนี่ยจริงๆแล้วเราได้ skill มาใช้เบื้องต้นแล้วด้วยเนาะอย่าง Paladin นะครับเราจะมีโจมตีนะฮะส่วนมากจะเป็นโจมตีอันนี้ปาค้อนนะครับอันนี้ช็อตนะอันนี้ไม่ไปด้วยเนาะอันนี้ก็ช็อตไฟฟ้าเหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็ช็อตไฟฟ้าเหมือนกันทุ่มพื้นเนาะนะครับโอเคนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเขาก็จะอัพจาก skill ที่เราเคยใช้อยู่แล้วเนี่ยนะครับแบ่งแยกมาเป็นสายเลยนะครับแล้วก็อัพเป็นขั้น EX นะครับ หรือ Ultra นะครับ นะครับ skill ระดับ Ultra นะครับ นะอย่างเนี้ยนะครับถ้าเป็น Guardian เนาะก็จะมี skill อะไรที่เพิ่มขึ้นมาจากที่ไม่เคยใช้เนาะอันนี้จะเป็นการลด damage นะครับที่ได้รับนะครับสร้างโล่ให้กับเราแล้วก็ทีมด้วยเนาะอันนี้ทุบพื้นอะไรพวกนี้เนาะนะครับที่เพิ่มเข้ามาให้นะครับนี่นะทุบพื้นเนาะ นะครับแต่ skill ที่เหลือที่เพิ่มเข้ามานะครับของ Guardian เนี่ยจะเป็นการเอา skill class 2เนี่ยมาอัพเพิ่มความสามารถเข้าไปอีกเนาะนะครับเนี่ยเป็นสีม่วงไม่ใช่เป็นสีม่วงเนี่ย skill เป็นสีม่วงนะครับตัวนี้ก็เป็น skill ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่เนาะนะครับจุดเด่นของผมอธิบาย skill เลยดีกว่านะครับอย่าง Guardian เนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยนะครับจะเป็นตัว tank นะครับ support ให้กับทีมเนาะนะครับอย่างท่าแรกเนี่ยเป็นการเพิ่ม ลด damage ที่ได้รับเนาะเนี่ยอันนี้ก็ทุบอันนี้เหมือนกันนะครับทุบเหมือนกัน อันนี้สีม่วงเนี่ย3อันเนี้ย1 2 3เนี่ยอันนี้มาจากคลาส2เลยนะครับอย่างเนี้ยโจมตีเนาะนะครับอันนี้ทำลายเกราะนะครับอันนี้สะท้อนนะครับอันเนี้ยมาจากคลาส2เลยส่วนนี้เป็นการเพิ่มเข้ามาเนาะทำ damage นะครับเป็นวงกว้างนะฮะ อันนี้สำหรับ Guardian เนาะต่อมานะครับ Crusader บอกเลยว่าตัวเนี้ยเด็ดมากๆนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะเล่นตัวนี้นี่แหละนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่บอกเลยว่าแรงแรงพอสมควรเลยนะครับติด top tier S ได้เลยนะครับเพราะอะไรนะครับนี่เลย skill นี้เลยที่เขาจะอัพเพิ่มเข้ามานะครับ skill นี้จะเป็นการเพิ่ม damage ที่ตัวเองโจมตีได้นะครับอีก 200% นะครับก็คือแรงขึ้น2เท่านั่นเองเนาะนะครับพร้อมกับ skill พวก อันนี้ buff เอ้ยอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ปลาคอปลาค้อน <laughs> นะครับไม่ต้องไปดูหรอกเพราะว่า skill เนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยเราจะใช้เฉพาะ skill EX เท่านั้นกับ skill buff นะครับ เนี่ยอย่างเนี้ยปลาค้อนนะครับเนี่ยเคยมีแล้วอันนี้ก็มีแล้วเหมือนกัน เนี่ยฮะอันนี้โจมตีวงกว้างเนาะนะครับซึ่งต่อยอดมาจาก skill class 2นี่แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองใช้ skill เลยดีกว่าเนาะในบาง skill เนาะเดี๋ยวเราเริ่มจาก Guardian นะครับ Guardian ที่เราจะลองนะครับก็จะมี3 skill นี้นะครับโจมตีนะโจมตีโจมตีแล้วก็ใส่เกราะ สะท้อนเนาะนะครับแล้วก็ มี buff เพิ่มเกราะอยู่แล้วด้วย นะครับเดี๋ยวเราลองกันนะครับ ไป skill นะขอแนะนำนะครับร้าน Elasticshop ร้านเติมเกมออนไลน์ราคาถูกนะครับบอกเลยนะครับว่าบริการดีทันใจปลอดภัย 100% นะครับไม่ว่าจะ Pay to Win หรือ Pay to Fin ก็เติมได้หมดนะครับสามารถทักได้ทั้งในแฟนเพจและก็ LINE แอดนะครับและอย่าลืมบอกว่ามาจาก RLeng GiMiNG ด้วยนะครับ เอาละครับมาเดี๋ยวเรามาลอง skill ของ Guardian กันนะครับก็ skill ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับมียั่วยุมีทำ damage ด้วยโล่เนาะแล้วก็มีทำลายเกราะนะครับแล้วก็มีสะท้อนนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับซึ่งเราก็เอาตั้งอิงจาก skill class 2นี่แหละนะครับ จะมีบาง skill ที่ไม่มาเนาะเพราะว่าต้องเป็นคลาส3ก่อนอย่างนี้เนาะอันนี้ยั่วยุนะครับเพราะมาเพิ่มพลังป้องกันด้วยนะครับอันนี้กระแทกพื้นนะครับทำ damage เนาะตัวนี้นะครับ skill สำคัญเลยก็คือการทำให้ศัตรูนะครับเกราะแตกเนาะและอันนี้นะครับสะท้อนนะครับ สะท้อน damage นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ Guardian เนาะนะครับหลักๆแล้วเป็นตัวแท้งให้ทีมเนาะเพิ่มความถึกให้ตัวเองนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไป <laughs> นะฮะก็จะเป็น skill ของนะฮะ Crusader นะครับบอกเลยว่าผมเล็งอาชีพนี้นะฮะ อ่ะ มา4 skill เหมือนกันนะครับ อ่ะก็จะเป็น skill นี้นะครับ นะโอเคเดี๋ยวไปลองใช้กันนะครับ skill แรกนะครับปักเสาโบงนะฮะต่อมาปาค้อนนะครับแต่ว่าตอนเป็นคลาส3จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งปาเป็นอันเดียวเนาะนะครับ ต่อไปนะครับ นี่ช็อตสายฟ้านะครับ แล้วก็ต่อมาทุบพื้นนะครับ ก็ skill เหล่านี้นะครับจะอัพขึ้นไปเป็นคลาส3ให้หรือ skill X X อะไรนะ <laughs> นะครับเป็น skill พิเศษให้เป็นสีม่วงนะครับก็ใครชอบ สายไหนก็ลองดูได้เนาะส่วนผมเป็น Paladin แม่ Paladin แน่นอนไม่ใช่ Crusader ครับ นะครับแล้วพออัพมาก็จะมี skill เพิ่มเติมมาอีกเนาะ เอาละครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Paladin นะครับคลาสที่เราจะไปต่อเนาะนะครับสำหรับ Paladin นะครับนั่นก็คือ Guardian แล้วก็ Crusader นะครับก็จะประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรสามารถพิมพ์มาได้เลยเนาะนะครับยังไงตอนนี้ผมก็มีกลุ่ม Discord ด้วยนะครับถ้าใครเข้าอยากเข้ามาจอยเข้ามาคุยกันก็สามารถตามเข้ามาได้เนาะนะครับยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย